สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนธุรกิจทาง Nation ที วี กับผมฟิลปรัชญาเอครับ วันนี้ครับหนึ่งในธุรกิจที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำความรู้จักแล้วก็มาร่วมพูดคุยด้วย เป็นธุรกิจฟาร์มสุนัข ใครๆก็ชอบสุนัข หนึ่งในคำพูดที่โด่งดังมากเขาบอกว่าหมาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่ดีที่สุดของคน ไม่แปลกใจใครๆก็ยิ่งรักหมาเข้าไปใหญ่วันนี้ครับน้องแก้มครับเป็นหนึ่งในคนที่รักหมามากแล้วก็อยากที่จะเปิดฟาร์มสุนัขเป็นของตัวเองด้วยน้องแก้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเล่าให้ฟังหน่อยทำไมวันนี้ถึงอยากจะมาคุยกับพี่หน่อยแห่ง ดี ดี Pride Lab ครับ
เพราะว่าแก้มเป็นคนรักหมาค่ะเป็นคนรักสุนัขมากแล้วก็
ครับ
มีความผูกพันแบบชอบอยากอยากอยากรู้ถึงคือไม่ได้รักแค่พื้นฐานเบื้องต้นแก้มอยากทราบถึงรายละเอียดเบื้องลึกลึกๆเลยของสุนัขของการดูแลของการ
ครับ ครับ อืม
เอาใจใส่เขาอะค่ะใช่
อ๋อเราก็รวมจะถึงจุดเริ่มต้นด้วยใช่ไหมว่าถ้าเกิดเริ่มต้นจะทำยังไง
จุดเริ่มต้นของการ ใช่ค่ะ
พี่หน่อยรอเลยยะเราไปคุยกับพี่หน่อยกันดีกว่าครับเชิญเลยครับคุณผู้ชมไปเลยครับเชิญเลยครับปึ๊บ
ค่ะ ค่ะ
คุณแก้มครับวันนี้เรานั่งอยู่กับพี่หน่อยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มที่ชื่อว่า ดี ดี Pride Labrador กับลูกหมาที่น่ารักอยู่เต็มฟาร์มเลย สวัสดีครับพี่หน่อยครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับให้คุณแก้มเล่าให้พี่หน่อยฟังก่อนว่าตอนนี้คุณแก้มนี่คือเพิ่งจบ ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนกับว่าก็ชื่นชมชื่นชอบรอบชอบสุนัขแล้วก็อยากที่จะเปิดฟาร์มเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ คือเริ่มแรกอะค่ะแก้มแก้มเป็นคนชอบสุนัขมาตั้งแต่เด็กเลยคือคือชอบมากๆแบบมีความผูกพันมีความเอ็นดูคือเห็นแล้วคือรักมากคือต้องเข้าไปจับต้องเข้าไปสนใจอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอแก้มมีโอกาสแก้มได้เริ่มโตขึ้นเรียนมหาลัยก็มีความรับผิดชอบค่ะแก้มก็เลยขอคุณแม่เลี้ยงชิวาว่าก่อนเริ่มแรกเลี้ยงสองสองตัวค่ะ ทีนี้คือว่า เราก็คิดแบบอยากได้ทายาทเขาเนี่ยแหละค่ะอยากได้ลูกๆเขามาต่อแบบเผื่อวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้มก็เลย ตัดสินใจหาหาฟาร์มนี่แหละค่ะอ่ะคือตอนแรกแก้มเลี้ยงสองตัวคือเป็นตัวเมียค่ะก็เลยหาฟาร์มก็เอามาผสมอะค่ะทีนี้ลูกเขาออกมาแก้มก็ คือคือ ถ้าถามว่าออกมาห้าตัวเนี่ยแก้มเลี้ยงทั้งหมดเป็นเจ็ดตัว มันมันเยอะมากอะค่ะแก้มก็คิดจะจะจะจำหน่ายนะคะแต่สุดท้ายคือเราก็คิดถึงขั้นแบบว่าอยากเปิดฟาร์มอยากทำให้แบบดีๆแบบว่าเราเป็นคนรักเราคือขั้นแรกคือแก้มไม่ได้ศึกษามาดีก่อนแก้มซื้อมาจากจตุจักรค่ะทีนี้คือแก้มมารู้ตอนหลังแบบว่าเขามีโรคโรคติดมาด้วยแก้มก็เลยคิดว่าการที่คนรักสุนัขอย่างเราอ่ะ คิดจะตัดสินใจจะดูแลชีวิตสักชีวิตหนึ่งเนี่ย ถ้าเราได้เขามาแล้ว เขาอยู่กับเราได้ไม่นานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เสียใจแล้วหนูก็ไม่อยากให้ใครต้องเจอแบบแบบหนูอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากจะทำให้ ตัวหนูเนี่ยเป็นผู้ผลิตแบบไม่ใช่ไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็นผู้ผลิตเป็น
Breeder
เป็น breeder ที่ดีที่ทำให้ผู้อื่นมีความสุขที่
อ่า
ได้มา
ที่
ไม่เป็นภาระให้คน
คุณภาพ
ใช่
อื่น
ใช่ไม่เป็นภาระ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
และพี่หน่อยล่ะครับของ ดี ดี Pride Labrador เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็คือ มาทางสายนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าพี่หน่อยก็ชอบสุนัขเหมือนกันก็เลยเริ่มแปรเปลี่ยนกันเป็นธุรกิจครับ
คือการชอบสุนัขการจะทำอะไรเกี่ยวกับสุนัขสุนัขได้นะคะมันต้องรัก
ครับ
รักตั้งแต่เกิด จะมามารักเอาตอนโตเพื่อจะทำธุรกิจสุนัขไม่มีทางได้เอ้ยคนเราอยู่ๆดีๆเอ้ยเห็นเขาเพาะหมาแล้วรวยจัง
ครับ
เห็นเขาเพาะหมาแล้วเอ้ยดีจังเลยขายได้นู่นนี่ไม่ใช่นะคะคือคุณต้องรักจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณต้องทำผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้ดีที่สุดไม่ให้เป็นภาระกับของคนที่คนที่มารับไปเลี้ยง
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเพาะสุนัขที่ไม่แข็งแรง แล้วเขาต้องเอาไปเลี้ยงเลี้ยงดูเขาก็จะต้องบอกอะไรเนี่ยมาจากไหนคือสุนัขถ้าจะแข็งแรงไม่แข็งแรงเนี่ยปัจจัยมันจะต้องเกิดจาก
ครับ
ที่สำคัญที่สุดคือหนึ่งจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อันดับแรก
ครับ
สองคือการเลี้ยงดูการเลี้ยงดูนี่ก็ต้องหมายถึงว่าคุณต้องใส่ใจในการ ให้อาหารที่ถูกต้อง
ครับ
สถานที่ต้องเหมาะสมใช่ไหมคะจากนั้นคุณเลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่คุณเลี้ยงอยู่ในบ้านในกรงหรือทาวน์เฮาส์เล็กๆไม่ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงหมาพันธุ์เล็กอาจจะมีที่น้อยให้เขาวิ่งเล่นได้เพราะฉะนั้นการการที่เราจะเลี้ยงหมาพันธุ์ใหญ่เราต้องเตรียมสถานที่ก่อน
ครับ
เราต้องมีสถานที่ให้เขาโอเคเขาวิ่งเล่นพอที่จะ ออกกำลังได้เพราะหมาพันธุ์ใหญ่ต้องการออกกำลัง
ครับ
เป็นการปลดปล่อยพลังงานไม่งั้นสิ่งที่ตามมาก็คือโรคแล้วก็ความดื้อ
ครับ
ค่ะ
เคสคุณแก้มเนี่ยเป็น สุนัขพันธุ์เล็ก
ค่ะ
พี่หน่อยมองว่าถ้าเกิดว่าสุนัขพันธุ์เล็ก facility เนี่ยจะต้องเหมือนสุนัขพันธุ์ใหญ่ไหมหรือว่าแตกต่างกันยังไงครับ
สุนัขพันธุ์เล็กนะคะสถานที่ไม่จำเป็นต้องกว้างใหญ่มากนะคะถ้าถ้าเกิดคุณแก้มเลี้ยงในบ้านบ้านคุณแก้มมีบริเวณก็โอเคแล้วแล้วอย่างสุนัขพันธุ์เล็กเช่นชิวาว่าหรือปอมอะไรพวกนี้เขาชอบอยู่ในบ้านมากกว่าอยู่กลางแจ้งนะคะอันนั้นเป็นธรรมชาติของเขาแต่ถามว่าอยู่กลางแจ้งสัมผัสพื้นดินดีไหมก็ดีนะคะมันมีแร่ธาตุมันมีแสงแดดมันมีอะไรหลายอย่างที่ ที่มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตต้องการแต่เวลาถึงเวลาจริงๆแล้วอ่ะเขา ชอบนอนในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานที่ facility กับสถานที่เนี่ย พันธุ์เล็กจะดีกว่า
ค่ะ
นะคะไม่ต้องแบบดิ้นรนหาที่แบบโหหลายๆแปลงเพื่อจะให้เขาวิ่งเล่น
ที่มันต้องใหญ่ ครับแล้วต้องมี facility อะไรบ้างครับถ้าเกิดสำหรับที่น้องแก้มอยากจะเปิดเนี่ยครับ
อืมความพร้อม
ครับ
ความพร้อมหมายถึงว่า
ความเอาใจใส่
เกี่ยวกับบุคคลใช่ค่ะความเอาใจใส่ก็น่าจะเกิดจากตัวเราอยู่แล้วตัวเราตั้งใจว่าเราจะมีฟาร์มเพราะฉะนั้นมันต้องเต็มหรือเกินเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ สิ่งที่ตามมาคือถ้าสุนัขเยอะขึ้นล่ะ เราจะดูแลเขาทั่วถึงหรือเปล่าหนึ่งเราต้องมีคนงาน
ครับ
ค่ะ
คนงานคนงานก็ต้อง
ก็ต้องรักอีก
เทียบเท่าหรือมากกว่าเรา น้อยกว่าก็ไม่ได้
ค่ะ
นะคะไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะหาคนงานมาอยู่ที่ที่บ้านเราได้ อย่างอื่นคุณทำงานไม่เป็นไม่เป็นไร
ค่ะ
เดี๋ยวสอน แต่ถ้าคุณไม่รักสุนัข
ไม่ได้
มันสอนไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไม่อยู่พอสุนัขดื้อสุนัขไม่ยอมเข้าบ้าน ฟาดเอาฟาดเอาเราไม่รู้เราไม่รู้เลย หมาก็จะมีความหวาดระแวงแล้วเขาก็จะ เป็นหมาที่ขี้กลัว
ค่ะ
ไปตลอดค่ะเพราะฉะนั้น facility กับเกี่ยวกับบุคคลสำคัญมากอาหารอีก อาหารนี่เราก็ต้องรู้เลยว่าชิวาว่าหรือพันธุ์เล็กต้องทานอะไร
ค่ะ
นะคะ พันธุ์ใหญ่ต้องทานอะไรเราต้องเราต้องศึกษาให้หมด ทุกทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันหมดเลยนะคะถ้าไม่พร้อมอย่าทำถ้าพร้อมทำเลย
เพราะมันเป็นธุร ธุรกิจที่เกี่ยวกับชีวิตของน้องหมาเขาอะใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อ๋อเอาว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ก่อนดีกว่าครับคุณพี่เดี๋ยวรอบหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำยังไงให้เราสามารถสร้างความสร้างความน่าเชื่อถือของฟาร์มเราได้ครับกลับมาต่อช่วงที่สองของรายการเซียนธุรกิจครับวันนี้ผมพาน้องแก้มนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาที่เพิ่งเรียนจบมาหมาดๆมีความฝันครับอยากจะมีฟาร์มสุนัขฟาร์มชิวาว่าเป็นของตัวเองผมก็เลยพามาพูดคุยกับเซียนของเราก็คือทางด้านคุณหน่อยนะครับพี่หน่อยเนี่ยก็เป็นเจ้าของฟาร์มที่ชื่อว่า ดี ดี Pride Labrador นะครับก็เป็นฟาร์มลาบราดอร์ที่โอ้โหรักสุนัขมากเลยเมื่อกี้นี้เราทิ้งท้ายกันที่เรื่องของความน่าเชื่อถือถูกไหม
ใช่ค่ะทีนี้แก้มก็มีคำถามอยากถามพี่หน่อยค่ะว่าทำยังไงอะคะให้ฟาร์มของเราอะค่ะเป็นที่รู้จักเป็นที่น่าเชื่อถือให้กับ ลูกค้าหรือว่าบุคคลที่สนใจอยากจะเลี้ยงสุนัขรีทรีเวอร์เออลาบราดอร์สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืมลาบราดอร์หรือชิวาว่าคะ
<laughs> ชิวาว่าก็ได้
อาชิวาว่าเออค่ะค่ะค่ะ
ชิวาว่าอ่าโอเคทุกสายพันธุ์จะเหมือนกันหมดนะคะ
ค่ะค่ะ
ทุกสายพันธุ์เหมือนกันคือไม่ว่าจะเป็นสุนัขพันธุ์ไหนที่เราจะเพาะพันธุ์หรือ breed breeder ก็ตามเนี่ย
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องมีก็คือความจริงใจคือความจริงใจที่จะต้องบอกเขาว่าสุนัขเราเนี่ย มีดีอะไร
อืมค่ะ
มีไม่ดีอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบอกว่าเราเลี้ยงชิวาว่าเราต้องบอกข้อดีของคนที่จะมารับซื้อไปไปเลี้ยงเข้าบ้านใหม่เขาเรียกว่าเข้าบ้านใหม่
อ๋อค่ะ
เข้าบ้านใหม่ไปว่า ชิวาว่ามีข้อดียังไงข้อเสียยังไงคะ นะคะสุนัขไม่มีข้อดี perfect แล้วก็ไม่มีข้อเสีย perfect เหมือนกัน ถ้าอยากได้ลาบราดอร์ก็ต้องบอกลูกค้าว่าลาบราดอร์เนี่ยมีข้อเสียยังไงใครไม่ควรเลี้ยงนะคะแล้วก็ข้อดีของลาบราดอร์คืออะไรเราจะต้องพูดให้เขาฟังก่อนเพื่อที่จะให้เขา ตัดสินใจไม่ใช่บอกเอาสิคะน่ารักจังเลยน่ารักจังเลยเอาไปเลี้ยงสิคะพอไปเลี้ยงมาปั๊บโหยนี่คุณหมาคุณเลี้ยงยากมากเลยนะทำไมคุณไม่บอกก่อนล่ะว่ามันกินยากแบบนี้นะโหยทำไมฉันเอาลาบราดอร์ของคุณไปทำไมคุณไม่บอกหรอว่ามันเป็นหมาชอบกระโดดใส่มันซนนะ นี่แหละค่ะคือความจริงใจที่เราจะต้องบอกเขาก่อนนะคะพอเขาเขารับได้กับพันธุ์สายพันธุ์นั้นซึ่งจริงๆคนที่จะซื้อสุนัขแต่ละสายพันธุ์ไปเลี้ยงนะคะต้องศึกษาก่อน
ค่ะ
ต้องศึกษาก่อนว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนิสัยยังไงคุณเข้ากับเขาได้ไหมถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่อนหวานนุ่มนวลคุณก็ควรจะเลี้ยงปอม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงลุยลุยโลดโผนคุณเลี้ยงลาบราดอร์ได้นะคะอันนี้ก็คือคือต้องบอกกันก่อนแต่ไม่ใช่ว่าเห็นน่ารักปั๊บไข่เลยไข่เลยอันนี้ค่ะมันก็เท่ากับเราไม่จริงใจ
พอตอนที่มันเป็นลูกหมามันก็น่ารักทุกตัวครับใช่ไหม
น่ารักทุกตัวค่ะแล้วก็ทุกตัวตอนเด็กๆอ่ะน่ารักหมดมันจะฉายแววความดื้อมาตอนสี่ห้าเดือนสี่ห้าเดือนจะเริ่มแล้วทีนี้มันก็ถึงต้อง ที่เขาต้องมีโรงเรียนฝึกสุนัขก็เพราะแบบนี้เอง
อืมแล้วพี่หน่อยฝึกสุนัขยังไงไหมหรือเราสอนให้เขาไปฝึกสุนัขยังไงอ่ะ
เออก็คือสมมุติว่าส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาฝึกนะคะก็คือ รับไม่ไหวแล้วค่ะพี่หน่อยคะช่วยหน่อยมันดื้อมากเลยค่ะมันไม่กินข้าวเลยค่ะคือเราไม่ได้ฝึกแค่เชื่อฟังคำสั่งในสายจูงอย่างเดียวนะคะที่นี่ฝึกพฤติกรรมการกินด้วย หมาตัวไหนกินยากที่นี่ปราบมาหลายตัวแล้ว
อย่างนี้ระยะเวลาการฝึกอยู่ที่ยังไงคะพี่หน่อยเวลาจะฝึก
ก็ อืมก็จะประมาณเดือนครึ่งค่ะเดือนครึ่งถึงสองเดือน
สักตัวหนึ่ง อืม เดือนครึ่งนี่คือเสร็จกระบวนการทุกอย่างดูแล
ดีขึ้นดีขึ้นแต่ถึงว่าคุณพอใจหรือยังบางคนไม่พอใจอยากจะให้เป๊ะกว่านั้นก็เขาอาจจะต่อคอร์สเป็นเขาเรียกว่า
อ๋อ
advance
ครับแสดงว่าเจ้าของส่วนใหญ่ที่ซื้อสุนัข train ฝึกสุนัขตอนแรกไม่เป็นคิดว่าเลี้ยงได้อย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ
คิดว่าไม่เป็นหนึ่งไม่เป็นค่ะคุณฟิลสองอาจจะไม่มีเวลา โอ้ฉันทำงานทุกวันเลยกลับมาบ้านก็หกโมงทุ่มหนึ่งเจอสิบนาทีไปเขากลงนอนอย่างเงี้ยคือแบบ
หมาก็หงอย
หมาก็ดื้อพอเช้าขึ้นมาหมากระโดดใส่ ไม่อยากให้ไปทำงานคิดถึงแบบไปไหนหรอไปด้วยสิ
ก็มันคิดถึงอ่ะ
ทำไมดื้อจังเลยอะไรเงี้ยก็กลายเป็นอย่างนั้นไปเพราะฉะนั้นคือเราต้องต้องบอกน้องฟิวว่าเอ้ยบอกบอกน้องแก้มว่าถ้าเกิดเราจะจะเลี้ยงจะเพาะสุนัขพันธุ์ไหนเราต้องรู้สึกรู้จักนิสัยเขาดีพอนะคะแล้วก็อะไรที่เป็นถ้ามันเกิดขึ้น
ค่ะ
ปากต่อปากค่ะ ปากต่อปากสำคัญที่สุดเขาจะบอกว่าอย่าไปซื้อหน้าบ้านนี้หรือบอกโอ้บ้านนี้พ่อหมาดีมากเลยนะแข็งแรงนะ ดีดีกว่าสื่อใดๆทุกชนิด ปากต่อปาก
แล้วเรื่องโรควัคซีนอย่างเงี้ยครับพอเราเลี้ยงหมาจำนวนเยอะๆแน่นอนเรื่องนี้สำคัญ
ค่ะสำคัญมากก็คือที่ สมมุติเราจะเพาะพันธุ์ชิวาว่าหรือสายพันธุ์อะไรก็ตามนะคะสุนัขทุกชนิดเกิดมาต้องได้รับวัคซีนนะคะ เริ่มต้นเลยวัคซีนเท่าไหร่เท่าไหร่คุณหมอจะเป็นให้คุณหมอมาตั้งวัคซีนเลยค่ะ
ให้คุณหมอมาเราต้องมีหมอป่ระจำติดต่อไว้สำหรับฟาร์มเราอ๋อ
ใช มีต้องมีประจำเลยค่ะเราต้องเราเราต้องมีหมอหรือว่าคุณหมอเนี่ยคลอดแล้วนะตอนเนี้ยสุนัขหนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
ครับ
คุณหมอจะรู้เลยว่า หนึ่งเดือนแรกเนี่ยทำอะไร
ทำอะไรบ้าง
ถ่ายพยาธิหยอดหลอดลมอักเสบ
ครับ
เอ่ออุ้ยโรคสุนัขมันเยอะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกัน
ครับ
ค่ะ
เมื่อเขาแข็งแรงเขากลับไปอยู่บ้านใหม่ ไม่เป็นภาระคนอื่นไม่ใช่ไปอยู่บ้านใหม่เอ้ยอะไรเนี่ยท้องเสียทุกวี่ทั้งวันที่ไหนได้ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพาโวหรือ
อืม
เอ่อเขาเรียกเล็บเล็บโตพวกฉี่หนูหรือว่าลำไส้อักเสบ
ค่ะ
สำคัญมากค่ะแต่ถ้าวัคซีนที่นี่ที่ที่เราให้ไปครบสุนัขแข็งแรงเขาก็จะบอกคนอื่นต่อได้
อืม ค่ะ
เออหมาที่นี่แข็งแรงอ่ะเนี่ยหมาบ้านคุณแก้มโอเคมากเลยแต่ถ้าเราทำไม่ดีเขาก็บอกอย่าไปซื้อนะบ้านคุณคนนี้
ค่ะ
ฉันซื้อมาตายเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็น่ากลัว
แล้วเราทำฟาร์มเราอยู่กับที่อย่าลืมว่าเราเป็นเป้านิ่ง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักเรื่องนี้ให้มากที่สุดแต่จตุจักรเราหิ้วตะกร้าไปขายหมาวันหนึ่งเรา
อืม ค่ะ
หายไปไหนแล้วไม่รู้เราตามเขาไม่เจอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปเรียกร้องกับใคร
แต่สุดท้ายแล้วจริงๆถ้าเกิดว่าจะเริ่มต้นธุรกิจเกี่ยวกับสุนัขที่จะเป็นฟาร์มสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องเริ่มต้นด้วยความรักก่อนแล้วค่อยตามด้วยความรู้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะมันต้องมาคู่กันมาคู่กันตลอดหายไปก็ไม่ได้ค่ะความรู้ก็ต้องมีตลอดเวลานะคะเพราะว่าทุกอย่างมันมันเพิ่มพูนทุกวัน โรคแปลกๆมาเราต้องเข้าใจว่าโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไรป้องกันยังไง
อืมอย่างก็ต้องความรักความรู้แล้วก็ความพร้อมด้วย
ใช่ ความพร้อมต้องได้ค่ะ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณแก้มครับหลังจากที่ได้ยินฟังเลี้ยงต่อไปเลี้ย
ไม่ยากหรอกค่ะแต่ว่า
จากที่ฟังก็ หนักนะคะคือหนักในที่นี้คือเรื่องความรักเนี่ยก็มีเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะพี่หน่อยแต่ว่าเรื่องความรู้เนี่ย
ค่ะ
อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติม
อาจจะใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรอันนั้นไม่ยากค่ะพี่เองก็ไม่ได้มีอะไรมาเยอะแยะก่อน
อืมค่ะ
แต่ต้องมีทุกวันต้องวันละนิดวันละหน่อยจะต้องรู้เลยว่าเอ้ยนี่ตัวนี้มันเริ่มแล้ว หมาสอนเราค่ะ เขาเขาเป็นครูเรา ค่ะ
ค่ะ
ความพร้อมไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนเราจะทำฟาร์มแค่นั้นเอง ถ้าจะมีใจรักนะคะกำลังถ้าเรามีความรักสุนัขกำลังใจมันตามมา
อืม
เหนื่อยยังไงก็ไม่เป็นไร
นี่แหละครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้ผมกับคุณแก้มก็ต้องขอบคุณพี่หน่อยมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับขอบคุณคุณแก้มด้วยก็หวังว่าน่าจะได้รับความรู้เอาไปปรับปรุงประยุกต์ใช้และพร้อมที่พร้อมเมื่อไหร่ใช่เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้
โอ้ได้กำลังใจเยอะเลยค่ะจากที่ก็มีความฝันอย่างเงี้ยค่ะพี่หน่อยขอบคุณพี่หน่อยอีกครั้งนะคะ
เหมือนกัน ได้ครับ นะ ได้ครับ ครับขอบคุณคุณแก้มด้วยครับขอบคุณมากครับเอาละครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนที่มีสุนัขหรือว่ารักสัตว์เลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
อยากจะเริ่มต้นเปิดธุรกิจที่ตนเองรักอย่างเช่นฟาร์มสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องกลับไปคิดดูดีๆครับเรื่องนี้ความรักอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีทั้งความพร้อมรวมจนถึงความรู้ด้วย